แต่ก่อนเรามานี่คือหญ้าสูงท่วมหัวดินจะแข็ง <laughs> เป็นก้อนมากเลยก็ต้องเริ่มมาบุกเบิกกันใหม่ ใน สามสี่ ปีแรกเนี่ยเรา ปรับปรุงพื้นที่คือพัฒนาดินปลูกผัก พอเริ่มมีแล้วมีลูกค้ามาซื้อผักมีลูกค้ามาดูมาถ่ายรูปแล้วลูกค้าอยากพักเราก็เลยเกิดไอเดียต่อยอดมา ตอนทำเนี่ยอาจารย์จุลพรท่านออกแบบให้ให้จะจัดสรรโซนเลยว่าโซนไหนที่มันควรจะเป็นบ้านพักโซนไหนควรจะเป็นแปลงเกษตร คือเกษตรเรียนรู้มันไม่หยุดเราทำไปบางทีมันมันเปลี่ยนนิดนึงเราก็ต้องเรียนรู้ใหม่เอาพืชตัวนี้มาปลูกเราก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกันนะกับการเริ่มปลูกกับเขา แต่ว่าพอมาทำห้องพักเนี่ยงานงานบริการมันเราเพิ่มเข้ามานะบริการเราจะทำยังไงด้วยในคอนเซปต์ของเราจะทำยังไงให้มันมันไปได้อะ แล้วให้ลูกค้ายอมรับได้คือห้องพักเรามันจะไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าที่นี่ เราต้องทั้งต้องอธิบายลูกค้าว่าพี่มันอาจจะมีแมลงหน่อยนะเพราะเราใช้ใช้สารสกัดธรรมชาติ เนี่ยครับเป็นพูลวิลล่าก็คือ อาจารย์จุลพรท่านออกแบบมาคือเอาแบบบ้านมาจากพื้นฐานบ้านอีสานดั้งเดิมเลย จะมีชานหน้าบ้านข้างในก็จะเป็นห้อง ห้องโล่งห้องเดียวเหมือนบ้านอีสานคือตัวบ้านมันจะเย็นด้วยตัวเองด้วยเพราะหลังคาอาจารย์จะใช้กระเบื้องดินเผา แล้วก็ใช้วัตถุดิบของของที่นี่ของโคราชที่ด่านเกวียนเพราะฉะนั้นห้องมันปกติถ้าเราไม่เปิดแอร์เนี่ยก็ เย็นอยู่แล้ว จริงๆแล้วมันก็คือการ การได้เห็นลูก ลูกค้ามานะ ลูกค้ามาแล้วลูกค้าแต่ลูกค้าได้ทำกิจกรรมพ่อแม่ลูกสนุกกัน มีผมผมรู้สึกผมผมมีความสุขอะนะ การได้เห็นลูกค้าเขาเขาได้ทำกิจกรรมครอบครัวร่วมกัน ดูสนุกสนานพ่อแม่เล่น ยอม ยอมเล่นสไลเดอร์โคลนกับลูกยอมเปื้อน อย่างเงี้ยฮะลูกซึ่งเป็นเด็กเมืองเด็กอะไรไม่ไม่ค่อยคุ้นกับโคลนกับอะไรเงี้ยเขาก็มีความอยากจะเล่น ก็คือมันที่เนี่ยเราเพราะว่านิสัยของเราคือเราเวลาเราเราเพาะ เพาะเมล็ดผักนะฮะเราต้องใจเย็น สองคือ ใจเย็นในที่คือทั้งเย็นทั้งหยอดเมล็ดหลังจากหยอดเสร็จ บางทีเรามันมันไม่ได้ง่ายอย่างก็คือ บางทีเราหยอดได้สามสิบถาด เอามาไว้ในเนี้ยคืนเดียว เจอมด ลงสามสิบถาดนั้นคือเริ่มใหม่หมดเลยมดมาขนเม็ดไปหมดเลยเราต้องฝึกความอดทนด้วยนิสัยเราต้องอดทน ฮะแล้วการหมั่นมาตรวจดูว่าผักที่เราปลูกเนี่ย งอกไหม การรดน้ำเป็นยังไงด้วยฮะถ้าเราไม่ขยันมาดูทุกเช้าเนี่ย ต้นไม้เราบางทีมันขาดไม่ได้น้ำน้ำไม่ถึงอะไรเงี้ยมันต้องละเอียด มันช้าลงก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนไม่มีค่า คือเราช้าลงแต่เรายังทำงานอยู่ เป็นงานที่เราชอบด้วย ชีวิตเปลี่ยนเยอะมากมาอยู่เนี้ยที่ต้องคุณต้องทำทำอยู่กับมันให้ได้ กันอยู่เงียบๆบางทีตื่นมาเราเคยเอะอะโวยวายเจอเจอคนนั้นคนนี้ เราไม่เจอใครเลยนะเราอยู่กับตัวเองอะ เช้ามานะ เราก็ทำของเราถึงเวลาเราก็ทำ ถ้าคนรุ่นใหม่อยากทำเกษตรนะมันต้องเริ่มต้นจากว่า ทำแล้วเรา เราชอบมันไหม มากกว่า คืออย่าคาดหวังถ้าคาดหวังเมื่อไหร่เนี่ยเราจะบีบตัวเองเราก็ไม่ต่างกับเราทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนเดิมหรอกเราชอบออร์แกนิกเราก็ทำออร์แกนิกทำให้มันสุดคิดให้จบกระบวนการกระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดอ่ะ ก็คือมันก็จะเป็นออร์แกนิกโดยโดยจริงๆนะรู้จักใช้เวลากับตัวเองให้เยอะคือทำเพื่อตัวเองอย่าทำเพื่อให้คนอื่นดูเราว่าเราดีเราได้ทำงานไง คนที่อยากจะทำแล้ว ลงมือ ลงมือเลย คือจะมากจะน้อยเราจะอยู่ในเมืองหรือจะอะไรแล้วก็ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบลงมือทำ ตอนนี้เราอยู่ในในในเมืองเราอาจจะทำได้น้อยหน่อยเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ เริ่มเริ่มจากตัวเราให้ความสำคัญกับตัวเราเยอะแล้วเราทำทำเพื่อตัวเราเองเนี่ยเราจะทำได้เรื่อยๆไปเรื่อยๆเป็นเป็นธรรมชาติไปเลยอะ ฮะแล้วเราก็จะมีความสุขกับมัน